สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับคลิปนี้นะมา อยู่กันที่ท้ายรถนะครับนะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับปัญหาที่ทุกท่านเจอกันเมื่อเข้าหน้าฝนนะครับก็คือน้ำเข้ารถนะครับผมนะคลิปก่อนหน้านี้นะผมเคยทำคลิปเปลี่ยนเจ้ายางเนี่ยฝากระโปรงหลังไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำเข้านะครับทีนี้เรามาดูสาเหตุอื่นกันอีกนะครับผมมาดูกันนะครับนะ เนี่ยรถผมนะครับก็จะเห็นว่าเคยมีน้ำเข้ามานะครับเนี่ยนะก็จะมีสนิมนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมน้ำเข้ามานี่พอมาไล่ดูตรงนี้เห็นไหมครับ นะ สีโคลนเลยนะครับนะเนี่ย เป็นโคลนเลยนะครับ นะแสดงว่าเคยมีน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับน้ำที่เข้ามาตรงนี้เข้ามาจากตรงไหนนะครับคือเข้ามาจากจุดนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรูระบายแรงดันนะครับผมนี่เดี๋ยวออกมาดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับเนี่ย นี่พอมาดูนะครับจะเห็นว่าเนี่ยมันไม่สนิทนะครับนะ น้ำตรงนี้ที่เข้ามานะครับจะเข้ามาจากล้อหลังนะ ล้อหลังเนี่ยเวลาลุยน้ำลุยฝนนะครับมันจะดีดน้ำขึ้นมานะครับดีดน้ำเข้ามาเนี่ยตรงนี้นะครับดีดน้ำเข้าร่องนี่เลยนะครับนะ แล้วก็ใช้ไปนานๆนะครับโฟมที่ซับอยู่ระหว่าง body กับตัวฝาปิดเนี่ยนะครับ นะมันจะเสื่อมสภาพนะครับนะมันก็จะไม่แน่นแบบนี้นะมันก็ทำให้น้ำเนี่ยดีดเข้าร่องตรงนี้นะครับนะดีดเข้าร่อง แล้วก็เป็นที่มา น้ำเข้าตรงนี้นะครับนะพอท่วมตรงนี้เยอะๆนะครับนะจะเห็นว่ามันท่วมมาถึงตรงนี้นะครับมันก็จะไหลลงเข้าตรงเนี้ยนะบ่อยางอะไหล่ให้สังเกตสีน้ำนะครับนะถ้าน้ำที่เข้ามาตรงเนี้ยใสๆเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเกี่ยวกับยางฝากระโปรงนะครับแล้วก็ตัวโฟมรองไฟท้ายนะครับแต่ถ้าน้ำสีขุ่นๆอย่างเงี้ยนะครับให้สันนิษฐานว่าเป็นที่ตัวนี้นะครับนะเพราะว่าน้ำมันถูกดีดมาจากล้อนะครับน้ำมันก็จะสกปรกนะเป็นขุ่นๆไม่ใสนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองฉีดน้ำเข้ามานะครับตอนนี้ยังแห้งๆอยู่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู เวลาขับรถนะแล้วลุยน้ำลุยฝนน้ำมันดีดผ่านล้อนะครับนะน้ำจะมาวิ่งมาตรงนี้นะ นะครับมันจะถูกฉีดเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ นะ ไปดูข้างในกันนะ เนี่ยนะครับผม น้ำมันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเรายิ่งลุยน้ำเยอะๆนะครับน้ำก็จะถูกดีดมาเยอะๆนะจนมาท่วมเนี่ยครับผมนะ จุดนี้นะครับถ้ารถใครนะครับที่ใส่สเกิร์ตหลังนะครับเวลาเราใส่สเกิร์ตหลังแล้วเนี่ยนะครับตัวบังโคลนตัวนี้นะจะต้องถอดออกนะครับเพื่อให้ใส่สเกิร์ตหลังได้พอไม่มีตัวกันโคลนตัวนี้นะครับผมนะน้ำมันก็จะถูกดีดเข้าไปนะครับเยอะเลยนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้นะมันก็จะช่วยกันได้นะครับผมครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขจุดนี้นะครับนะอันดับแรกให้ทำความสะอาดมันก่อนนะครับทำความสะอาดบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะแปะมันด้วยPU นะครับกาว PU นะเนี่ยก็ดึงมันออกมานะแล้วก็ทำความสะอาดนะครับไปดูข้างในนะ เนี่ยทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ โอ้ดู โคลนชัดๆนะ ดูสินะพวกโคลนพวกทรายนะครับผมนะทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยนะครับผมนะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไง ดูเอี่ยมขึ้นเยอะนะครับเอาโคลนออกไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ อัดซิลิโคนนะครับไม่ใช่ซิลิโคนแต่เป็นกาว PU นะครับ รอบๆนี้เลยนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเนี่ยยาแนวนะ ใช้นี่ครับ PU นะครับกาว PU นะ PU Sealant เน้นย้ำนะครับห้ามใช้ซิลิโคนนะเพราะซิลิโคนมันเป็นกรดนะ เนี่ย หน้าตามันคล้ายๆกันนะครับแต่ต้องดูที่เป็น PU นะครับตัวนี้นะถ้าหยิบผิดไปใช้ที่เป็นซิลิโคนนะครับซิลิโคนมันเป็นกรดนะพอเป็นกรดนะมันก็จะไปกัดตัวรถนะครับให้เป็นสนิมนะครับแล้วก็รถเราก็จะผุนะครับนะ นี่เห็นไหมผมก็ รอบเลยนะครับผมนะโอเค ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้รถผมถอดกันชนหลังออกนะครับก็ป้ายด้านนอกได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ถอดกันชนนะก็อัดด้านในนะครับขอบด้านในรอบๆเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องถอดกันชนก็ได้นะครับนะแต่ที่ผมถอดกันชนก็เพราะว่ามีอีกหนึ่งจุดนะครับผมจุดต่อไปที่น้ำเข้านะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับผมนะที่ต้องถอดกันชนเพราะว่า เวลาเราจะถอดไฟท้ายนะครับต้องถอดกันชนออกก่อนนะจะมีน็อตอยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับนะทีนี้เราถอดไฟท้ายออกมานะครับ โอเคเนี่ยครับผมนะก็ปลดปลั๊กนะครับให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้มันมีโฟมอยู่นะครับโฟมรองไฟท้ายนะครับเพื่อกันน้ำเข้านะครับผมเนี่ย ดูสภาพเขา <laughs> ลุ่ยติดมือมาแล้วนะครับผมนะ เนี่ยถ้าตัวนี้ของใครฉีกขาดนะครับน้ำก็จะเข้าจุดนี้ได้นะครับผมนะ ตอนนี้ผมเอาโฟมรองไฟท้ายออกแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองประกอบเข้าไปนะครับนะ แล้วเดี๋ยวทีนี้จะลองฉีดน้ำเข้าไปนะครับดูว่าจะมีน้ำหยดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะ ลุย ฉีดเข้าไปตามร่องนะครับผม โอเคอ่ะไปดูกันข้างใน นะครับ โอ้เนี่ยครับก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม มีละอองน้ำนะครับมีหยดน้ำออกมานะ เนี่ยน้ำไหลออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้น้ำไหลเข้านะครับถ้าไม่มีตัวโฟมรองไฟท้ายนะครับเห็นไหมครับโฟมตัวนี้นะมีผลทำให้น้ำเข้านะครับก็ตัวนี้เราแก้ปัญหาโดยการซื้อของใหม่นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับผม นะที่จริงจะมี2ตัวนะครับอันนี้ตัวด้านนอกกับตัวนี้ตัวที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะครับ เนี่ยครับ part number เขานะครับ เนี่ยมา โอเค แกะออกมาเนี่ยครับ มันจะเป็นโฟมเลยนะครับนะ เนี่ยบีบดูนะจะเป็นโฟมนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับนี่ โอเคเนี่ย แล้วก็กดตรงรูตรงนี้นะ เนี่ย ให้มันอยู่ใต้แผ่นรองตัวนี้นะ โอเค นะครับเรียบร้อยนะ เนี่ยรูเลอตรงหมดนะครับ เนี่ยทีนี้ก็ประกอบกลับเข้าไปนะตามเดิมได้เลยนะครับ เรียบร้อย yes ไฟท้ายดวงนอกแล้วนะครับต่อไปอีกหนึ่งจุดนะไฟท้ายที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยว อึ๊บ <laughs> นี่เห็นไหมเขาก็จะมีโฟมอยู่เหมือนกันนะครับนะครับจุดนี้นะครับก็มีโฟมรองไฟท้ายเหมือนกันนะครับนะ เนี่ย น้ำก็จะเข้าได้นะครับเนี่ย ครับ นะ วิธีการแก้ไขนะครับก็เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับโฟมรองไฟท้ายนะครับใน part number นี้นะครับนะ ก็นะครับ เนี่ยเล็งให้ตรงตามตำแหน่งแบบนี้นะครับแกะของเก่าออกแล้วก็เอาของใหม่ใส่นะวิธีทำเหมือนตรงนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ของผมสภาพมันยังโอเคอยู่นะยังไม่ยุ่ยยังไม่อะไรนะครับก็เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนละกันนะดวงนี้เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับนะครับก็โฟมรองไฟท้ายนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยสามารถใช้ได้นะทั้งซ้ายและขวานะครับในตัวเดียวนะเนี่ย อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะก็จะอย่างนี้นะครับนะพอไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับนะ โอเคเนาะ โอเคครับแต่ยังไม่หมดนะมีอีกจุดหนึ่งนะครับมา จุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยจุดนี้นะครับก็จะมีรอยแยกของตัวถังเหมือนกันนะครับทำให้น้ำเข้าไปได้เหมือนกันนะครับเป็นรอยแยกตัวถังจุดเดียวกับ ด้านหน้านะครับนะตรงนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับจุดนี้นะรั่วที่เสา A เนี่ยอันนี้เป็นกันทุกคันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดคิ้วหลังคาเส้นยาวนี้ก่อนนะครับนะโอเควิธีถอดนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ถอดจากเนี่ยด้านล่างนะครับผมค่อยๆงัดดึงนะครับผมดึงขึ้นมาตรงๆนะ นะโอเคนะครับ แล้วก็ดึงมันออกมาจากตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ เนี่ยหลุดแล้ว1ตัวนะครับนะ เนี่ยกิฟล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับนะครับมาดึงตำแหน่งนี้หลุดแล้วนะครับนะเนี่ยต่อไปไปดึงตัวอื่นนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับวิธีการก็คือเนี่ยเอาไขควงปากแบนเล็กๆนะครับจิ้มเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับนะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะ จิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับนะ ไล่ออกไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับนี่ นะ เห็นไหม นะครับหลุดออกมาแล้วนะครับ เนี่ย พอยกได้อย่างนี้แล้วนะครับนะ ให้ดึงนะครับดึงไปด้านหน้ารถนะครับ จับทั้งเส้นเนี่ยเราค่อยๆดึงมานะครับ โอเค หลุดแล้วนะครับเนี่ย พอดึงปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหม จะเห็นว่าตัวนี้นะครับนะ มันหลุดออกจากตัวล็อกตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยครับนะ เนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับตรงนี้นะเป็นรูเขี้ยวล็อกอยู่กับหมุดตรงนี้นะครับนะเนี่ยจะเห็นว่าผมนะครับได้ป้ายกาว PU ปิดไว้แล้วนะครับที่จริงมันจะเป็นรอยแตกของตัวถังตรงนี้นะครับนะรอยเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับนะอันนี้ผมป้ายแปะไว้แล้วนะครับวิธีการทำ เหมือนตำแหน่งเดียวกับด้านหน้านี้เลยนะครับนะเนี่ยตรงนี้ผมก็ป้าย PU แปะไว้แล้วนะครับนะ โอเคเนาะ นะครับ สำหรับเจ้าคิ้วหลังคาตัวยาวเนี่ยนะครับผมนะผมเคยทำคลิปเปลี่ยนไว้แล้วนะครับนะตัวนี้เป็นของแท้นะครับนะเส้นละประมาณ 1,600 นะครับเบิกศูนย์นะครับก็ราคาเอาเรื่องเลยนะครับนะ อาการแรกที่ตัวนี้เสียกันก็คือเนี่ยตัวปีกตรงนี้นะครับจะฉีกหลุดก่อนนะครับนะซึ่งตัวปีกเนี่ยนะครับนะมันติดกับตัวคิ้วทั้งแผงนะครับนะไม่มีแยกขายนะครับที่เห็นขายกันเป็นงาน DIY นะครับงาน DIY ก็คือตัดยางนะครับตัดยางแผ่นเนี่ยนะเอามาแปะแทนนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปวิธีการตัดยาง DIY เอามาแปะแล้วนะครับนะลองไปหาดูกันได้นะครับนะ แล้วก็คลิปตัวนี้นะถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับศูนย์เขาจะงัดแบบ ไม่กลัวมันพังนะครับผมเพราะศูนย์จะให้เปลี่ยนกิฟพวกนี้ด้วยยกชุดนะครับผมนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนเองนะเราก็ระวังมันหน่อยนะครับนะ เนี่ยของศูนย์ก็เริ่มละเริ่มฉีกอีกแล้วนะครับผม <laughs> เนี่ยเริ่มฉีกอีกแล้วนะครับนะนี่อ่ะ ก็ครบทุกจุดที่ผมทราบและผมมีประสบการณ์ตรงแล้วนะครับแต่ก็มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่เจออีกหลายจุดนะครับนะ เช่นตรงนี้นะครับนะฝาถังน้ำมันเนี่ยก็มีสมาชิกเคยบอกว่าทำให้น้ำเข้าได้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันเข้าตรงไหนนะครับนะลองอัดน้ำไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่เห็นว่าน้ำมันเข้านะครับนะแล้วก็พวกรอยแยกต่างๆของบอดี้นะครับนะพวกซุ้มล้อพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับนะโดยเฉพาะ ล้อหน้านะครับผม ตรงซุ้มตรงนี้นะครับผมมันจะมีรอยแยกทำให้น้ำเข้าได้เหมือนกันนะครับนะ พอน้ำเข้ามันก็จะไปเปียก พรมนะครับแถวๆนี้นะครับนะรวมถึงพวกจุดรูร้อยสายไฟนะครับจากห้องเครื่องเข้าตัวในห้องโดยสารเนี่ยนะจะมีรูร้อยสายไฟอยู่ถ้าใครเคยเอารถไป modify นะครับมีการแยงรูเข้าเนี่ยครับก็เช็คจุดนั้นให้ดีนะครับน้ำก็จะเข้าจากจุดนั้นได้เหมือนกันนะครับนะ โอเค นะ ก็เรียบร้อยนะครับนะ ถ้าสมาชิกท่านไหนนะครับมีประสบการณ์จุดอื่นอีกนะครับแนะนำกันได้เต็มที่เลยนะครับผมนะเพราะว่ามีปัญหากันเยอะนะครับสำหรับรถที่น้ำเข้านะครับสำหรับเจ้าตัวโฟมรองไฟท้ายนะครับตัวนี้นะถ้าเบิกศูนย์นะครับประมาณ50 บาทนะแต่ศูนย์ทั่วไปไม่ค่อยสต็อกของไว้นะครับดังนั้นถ้าเดินดุ่มๆไปซื้อเลยนะมันจะไม่มีของนะครับต้องสั่งไว้จ่ายตังค์แล้วค่อยไปเอาทีหลังนะครับหรือถ้าใครอยากสะดวกสบายนะครับก็สั่งออนไลน์ได้เลย Shopee Lazada มีขายนะครับนะสำหรับวิธีการถอดกันชนการถอดไฟท้ายนะฮะการถอดคิ้วหลังคาต่างๆนะครับผมเคยทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับผมก็ไปหาดูกันได้นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Yes.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.